สวัสดีครับ ผมร้อยโททศพลเบอร์แสนครับ วันนี้นะครับจะมานะครับแนะนำให้รู้จักกับพี่นะครับ ที่เขากำลังจะเกษียณอายุราชการนะครับ ของกรมทหารราบที่3ครับเอาไปไปแล้วก็ไป พี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
สวัสดีครับผมร้อยโทสมศักดิ์ สันติภักดี รองผู้บังคับหมวด รถสายพานช่วยราชการบกบตอน13ครับ
ครับพี่ครับก่อนอื่นครับผม ขอทราบประวัติของพี่นะครับ ตั้งแต่รับราชการครั้งแรกเลยครับพี่
ประวัติความเป็นมาของตัวผมนะครับผมเป็นใน10รุ่น 19/29 จบ การศึกษามาบรรจุที่กรมทหารราบที่13เมื่อปีพ.ศ. 2530 รวมอายุจนถึงปัจจุบันรับราชการ ประมาณ36 ปีนะครับ
36 ปี
โดยมาบรรจุที่กองร้อยรถสายพาน กองร้อยรถสายพานตำแหน่ง ช่างยานยนต์สายพาน สิบเอกมาอยู่ประมาณ 6-7 ปีถึงจะมาได้จ่าแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ที่ หมวด ที่หมวดรถพ โดยเป็นพลขับ
ตอนเรื่องนี้นี่ผมอยากจะ ทราบความประทับใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่ผ่านมาครับพี่ มีความประทับใจยังไงบ้างครับ
ความประทับใจนะครับเรื่องการฝึกนะครับการฝึก ประทับใจมากที่สุดในชีวิตการที่ผ่านมาก็จะเป็น ฝึกภาคประพันธ์นะครับร่วมทอทบ ซึ่งการปฏิบัติผมเห็นภาพต่างๆทั้งที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นนะครับการดำเนินกลยุทธ์ ต่างๆการช่วยผู้ป่วยเจ็บ ทำยังไงโดยใช้กองรถสายพานเลย
รถสายพานเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยคือเป็นการ
ลำเลียงพลนะครับเพื่อไปส่งในแนวหน้าในการเข้าตี
สำหรับการฝึกหมู่ต้นหมวดที่ผ่านมานี่ ทราบว่ามีการฝึกแบบ
ขั้นสูง
ขั้นสูง
นะครับ ขั้นสูงโดยการนำรถรถพร ลองดำเนินกลยุทธ์
ปฏิบัติการ
ข้ามลำน้ำนะเพื่อไปส่งกำลังพลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ข้ามลำน้ำ ครับ
ซึ่งรถของเราเนี่ยณปัจจุบันยังสามารถ ลอยน้ำได้นะครับลอยน้ำได้
สามารถปฏิบัติการในน้ำได้
ปฏิบัติการ ข้ามลำน้ำได้
ข้ามลำน้ำได้
นะครับโดยการส่งกำลังพล
ครับ
นะครับส่งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์
ครับ
ได้โดยการเฉลี่ยพื้นที่
ครับ
ให้ได้ระดับนะครับมันจะไปของมันได้นะครับ
ครับพี่ทีนี้ผมอยากจะ ขอนะครับขอให้พี่นี่ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเกี่ยวกับการรับราชการครับพี่ครับ
ปฏิบัติตัวนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ที่มาบรรจุใน กรมทหารราบที่13นะครับ หนึ่ง เราจะอยู่ได้ด้วยวินัย นะครับวินัย เมื่อเราจบมา วินัยมันมีบังคับอยู่แล้วนะครับ9ข้อ อย่างที่ว่าถ้าจะผิดหรือไม่ผิดผิดข้อหนึ่งให้ไปดูข้อ2ผิดข้อ2ให้ไปดูข้อ3นะครับเพราะว่ามัน บังคับด้วยวินัยทหารของเรา มีวินัยกว่า ทุกภาคส่วนข้าราชการ
ครับ ในนามนะครับที่ของ ตัวแทนของกรมทหารราบที่13แล้วก็กองทัพบกครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ เสียสละนะครับในการทำงานตลอดห้องการรับราชการนะครับถ้าหากว่าพี่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่อยากจะให้หน่วยนะครับพวกผมช่วยเหลือใน การปฏิบัติหรือ ในขณะที่พี่เกษียณไปแล้วนะครับก็ขอให้ประสานมาได้นะครับก็จะเป็น สื่อกลางแล้วก็จะ ให้ความช่วยเหลือนะครับตามศักยภาพของหน่วยครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ สวัสดีครับ